สวัสดีครับผมพบกับคลื่นดักนกดักไก่ค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้จะมานำเสนอ คลื่นดักไก่นะครับผม คลื่นดักไก่นะครับมันจะมี2โทนสีนะครับมีสีลายพรางทหาร และก็สีใบไผ่แห้งนะครับผม สีลายทหารก็สีใบไผ่แห้งนะครับ ที่ขายดีสุดก็คือ จะเป็นตัวนี้นะครับ สีใบไผ่แห้งนะครับผม สีใบไผ่แห้งนะครับ หลักนะครับ หลักยาวนะครับ 6.5 นิ้วนะครับผม 6.5 นิ้วนะครับ 6.5 นิ้วนะครับ เป็นเหล็กกาวไนท์นะครับกันสนิมนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางของบ่วงนะครับ 5 นิ้วนะครับผม 5 นิ้วนะครับเอ็นเบอร์ 80 นะครับสีน้ำตาลนะครับถ้าเป็นลาย ใบไผ่แห้งนะครับ ระบบมีล็อกนะครับผม ระบบมีล็อกนะครับ แบบมีล็อกนะครับผม แบบมีล็อกขานะครับ แบบมีล็อกขานะครับผม แบบมีล็อกขา นะครับแบบมีล็อกขานะครับ ห่วงก็ห่วงทองเหลืองนะครับผม จะเป็นสีใบไผ่แห้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีลายพรางทหารนะครับผม สีลายพรางทหารนะครับ สีลายพรางทหารนะครับ สีลายพรางทหารนะครับเอ็นก็จะเป็นเอ็นสีเขียวนะครับ เอ็นสีเขียวนะครับผม แล้วก็แบบมีล็อกเหมือนกันนะครับ ต่อด้วยสาย PE นะครับ ทางค่ายเรานะครับทางค่ายเราจะเน้นสายต่อสาย PE นะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับสาย PE คุณภาพจะดีอย่างหนึ่งคือมันจะรัดขา กระชับกว่ากันนะครับสาย PE มันจะรัดขามันจะคลายตัวมันจะไม่คลายตัวนะครับ คือมันรัดขา แล้วมันจะไม่คลายตัวนะครับสายข้อดีของสาย PE นะครับ ต่อด้วยสาย PE แบบมีล็อกนะครับสาย PE ดีอย่างที่ว่ามันรัดขาแล้วมันไม่คลายตัวนะครับมันจะรัดแน่นนะครับ ทางค่ายเรายิ่งเพิ่ม แบบมีล็อกเข้าไปอีกนะครับผม เพิ่มแบบมีล็อกเข้าไปอีกนะครับ กระชับขาเข้าไปอีกครับดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับ 99.99% นะครับดิ้นไม่มีหลุดนะครับ คลื่นดักไก่ค่ายขี้เมานะครับผม คลื่นแขวนก็มีนะครับคลื่นแขวนดักไก่นะครับผม ทางค่ายเราก็ทำนะครับผม ลูกค้าท่านไหนที่เคยใช้ ติดใจมากนะครับ มาปีนี้เราก็ทำให้อีกหนึ่งล็อตนะครับอีกรอบนะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับ ต่อด้วยสาย PE นะครับผมสาย PE 8 2 เส้นนะครับ สาย PE 8 2 เส้นนะครับ ห่วงทองเหลืองแบบแข็งนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของบ่วงนะครับ5 นิ้วนะครับผม คลื่นแขวนดักไก่ป่านะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง5 นิ้วนะครับผม เอ็นเบอร์120นะครับ เอ็นเบอร์120นะครับคลื่นแขวนดักไก่ป่ามีเฉพาะสี น้ำตาลนะครับหรือสี ใบไม้แห้งนะครับ สีใบไม้แห้งนะครับสาย PE ก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับผม สั่งเข้ามาได้ครับจะเอากี่บ่วงนะครับ กี่บ่วงเราก็จะผูกเป็นแบบนี้ให้นะครับผม ครับ ใส่สายเมนเชือกหนังถักนะครับ มั่นคงถาวรนะครับ ไม่หลุดไม่ขาดครับ ลูกค้าที่ใช้ไปแล้วปีก่อนๆติดใจมากนะครับผม ถ้าท่านไหนยังไม่เคยใช้ คลื่นแขวน ดักไก่ป่า ของค่ายขี้เมาลองใช้ดูนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเขาใช้กันคือดักทางนะครับคลื่นแขวนนะครับ ไม่นิยมเขาไม่นิยมล้อมไก่นะครับ จะเป็นคลื่นดักทางนะครับผม ท่านไหนที่มี บ่วงมีคืนล้อมไก่แล้วนะครับจะเอาคลื่นแขวนไปดักทาง ได้นะครับตามช่องต้นไม้ช่อง ป่าละเมาะที่คิดว่าไก่มันจะ เดินผ่านนะครับตัวนี้เป็นดักทางนะครับเน้นดักทางนะครับหรือท่านไหนที่ไม่มีไก่ต่อก็ถ้ามีไก่เยอะๆก็ไปดักได้นะครับ ดักไว้ตอนเย็น ตอนเช้าไปดูนะครับผม นี่ก็จะเป็นดักทางนะครับ จะเป็นพร้อมมาเก็บให้แบบนี้นะครับ เป็นพร้อมมาเก็บให้แบบนี้นะครับ สั่งมาได้ครับตัวนี้ทำ20บ่วงนะครับเพราะลูกค้าสั่ง20บ่วง นะครับสั่ง20บ่วงนะครับ ท่านจะเอากี่บ่วงก็สั่งได้ครับ10 20 30 40 50เหมือนกันนะครับผม โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ เรื่องคลื่นแขนดักไก่ป่านะครับถ้าท่านไหนยังไม่เคยมีประสบการณ์ ในการใช้คลื่นแขนดักไก่ป่านะครับโทรเข้ามาได้นะครับผม โทรเข้ามาได้ครับโทรเข้ามาทางค่ายเราได้เลยนะครับผมค่ายคีมอสกลนครนะครับ คลื่นแขวนดักไก่ป่านะครับผม คลื่นผีเสื้อแล้วก็มีให้นะครับ คลื่นผีเสื้อแล้วก็มีจำหน่ายนะครับคลื่นผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อหลักก็ 6.5 นิ้วนะครับเหมือนกันนะครับ 6.5 นิ้วนะครับแบบมีล็อกเหมือนกันนะครับ แบบมีล็อกนะครับ มีทั้งสีน้ำตาล และไผ่แห้งและมีทั้ง สี ลายพรางทหารนะครับตอนนี้เราคือ เข้าหลัก เข้ารางให้เป็นผีเสื้อ สีใบไผ่นะครับสีทหารก็มีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นครืนตีครืนชนนะครับผม ครืนตีครืนชนมันจะเป็น เส้นผ่าศูนย์กลาง6นิ้วนะครับผม6นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง6นิ้ว และหลักจะยาวนะครับครืนตีครืนชนหลักจะยาว8นิ้วนะครับผม หลักจะยาว8นิ้วเสียบลึกๆเลยนะครับ ได้นะครับดินรวมๆได้นะครับ นะครับ นี่จะเป็นครืนชนนะครับ ครืนชนครืนตีนะครับ บ่วง6นิ้วมันจะเปรียบกับตัวนี้ตัวนี้คือ5นิ้วนะครับผม5นิ้วจะเป็นครืนล้อมนะครับ เป็นครืนล้อมขึ้นดักทางก็ได้นะครับผม นี่6นิ้วนะครับ6นิ้ว นี่5นิ้วนะครับ5นิ้วจะเป็นเอ็นเบอร์80นะครับ ถ้าเป็น6นิ้วจะเป็นเบอร์120นะครับขึ้นตีขึ้นชน เป็นเบอร์120นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง6นิ้วครับผม โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ เชือกผูกขาเราก็มีจำหน่ายให้นะครับผม เชือกผูกขานะครับเชือกผูกขาทั้งเส้นหน้าเส้นหลังนะครับตัวนี้จะเป็นเส้นหน้านะครับ เส้นหลังเราก็มีไปให้ด้วยนะครับเส้นหลังนะครับผม โทรมาสอบถามได้ครับผม หลักไก่แล้วก็มีนะครับหลักไก่ครับผม หลักไก่เราจะเป็นหัวไม้นะ หัวไม้ก็ยาวประมาณ30เซนนะครับ 30เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมหัวไม้นะครับหัวไม้หลักเหล็กจะได้สเตนเลสนะครับ หลักสเตนเลสหัวไม้นะครับผม นะครับกลึงมันจะมีอยู่แบบ2แบบนะครับ หัวจะมีอยู่2แบบแบบนี้แบบนี้ก็ได้นะครับท่านไหนสนใจก็ โทรเข้ามาสั่งหรือโทรสอบถามก่อนได้นะครับ ฝากด้วยครับผมคลื่นดักไก่ ค่ายขี้เมานะครับอ้อลืมครับกระเป๋าเราก็มีให้นะครับกระเป๋า นะครับมีอยู่3ลายนะครับ เนี่ยมีช่องระบายอากาศนะครับ1 2 3 4ข้างหลังก็มี4นะครับเป็น8นะครับ มีช่องใส่ หลักไก่ด้วยครับ ครับมีอยู่3ลายให้เลือกนะครับ ครับมี3ลายให้เลือกนะครับ นะครับ3ลายให้เลือกครับผม มี3ลายให้เลือกนะครับ กระเป๋าดักกระเป๋าใส่ไก่นะครับ ราคากันเองย่อมเยานะครับโทรมาสอบถามก่อนได้ ถ้าเอาเป็นคู่เป็นชุดเราก็มี โปรโมชั่นให้นะครับ เอากระเป๋ากับหลักหรือเอากระเป๋ากับคลื่นนะครับ เรามีราคาพิเศษให้ครับ นะครับ พ่อค้าท่านใดจะเอาไปขายก็ติดต่อมาได้ครับ เราทำทั้งขายปลีกและขายส่งนะครับผม ฝากด้วยครับผมคลื่นดักนกดักไก่ ค่ายขี้เมาสกลนครรีวิวนี้ก็คลื่นดักไก่นะครับผม ฝากด้วยครับผมยังแนะนำเน้นเลยครับคลื่นแขวนนะครับ คลื่นแขวนดักไก่ป่านะครับ ท่านไหนไม่เคยใช้นะคลื่นแขวนดักไก่ป่า โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ต้องลองนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ คือ มีประสบการณ์แล้วนะครับ ใช้ได้ดีมากนะครับคลื่นแขวน นิยมใช้สำหรับดักทางนะครับผม ท่านไหนไม่มีไก่ต่อ ก็ไปดักทางได้นะครับ ดักตอนกลางคืนตื่นเช้ามา ค่อยไปดูนะครับ หรือดักเช้า เก็บเย็นหรือดักเย็นเก็บเช้าได้นะครับผม อะไรเดินผ่านเด็ดระวังอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราไม่ได้ดูอะไรเดินผ่านติดหมดเลยนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับผม ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับผม